เรือใหญ่เพื่อที่จะไปตกปลาบ้าคนนู้น
SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับวันนี้เราไปตกหมึกกันนะฮะ
โอ้ บอคนนู้นไง
กับอันนี้ออนทัวร์นะฮะโอ้โห
มารับทีละคน
นี่ครับที่นี่คือบรรยากาศของ
เราก็จะได้ นั่ง
อ่าชายทะเลบางเบิดนะฮะนะครับ
ตกปลากันไปแล้วก็ได้ดูวิวสวยๆของทะเลหาดหาดบางเบิดด้วยเป็นไงสุดยอดไหมวันนี้
กับเรือ เกาะทะลุทัวร์นะจันทิมารีสอร์ทนะครับ
จัดเต็มสำหรับน้องเอ๋ย
เดี๋ยวสักครู่เราจะไปวัดดวงนะครับผมยังไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะฮะว่าจะได้มากได้น้อยนะครับ แต่ว่าเราก็
ตอนนี้เราต้องเจอสิ่งที่สวยงาม
เตรียมอุปกรณ์ปิ้งย่างเตรียม อุปกรณ์พวก
ต่อนะ
เขาเรียกว่า
ก็เดี๋ยวฝากน้องเอ๋ย
วาซาบินะครับ แล้วก็โชยุไปนะฮะ เดี๋ยวอาจจะได้ถ้าได้กินดิบให้โชว์นะฮะอันนี้นะครับ อันนี้คนนี้คุ้นคุ้นหน้านะผมเคยเห็นเขาใช่เหรอ
อันแน่ทัวร์ ใช่
เพราะผมคุ้นคุ้นว่าเคยเห็นใน YouTube นะฮะ
ครับ
อันนี้ออนทัวร์นะแล้วคนนี้คน
อันนี้ สาวแลนแตนนางเอก
คนนี้ผมเห็นครั้งแรก
น้องแป้งน้องแป้ง
นี่น้องแป้งเหรอ
นี่แหละคนนี้แหละ
อ๋อที่ที่เขาว่าน้องแป้งน้องแป้งคนคนนี้อ๋อนะครับ นี่ฮะ
นี่ปกติถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปคู่น้องแป้งดู
คนนี้ แล้วแล้ว แล้วอีกคนนึงคุณคุณอันนี้น้องอะไรครับ
น้องบี
น้องบีมานี่หน่อยมาโชว์กล้องหน่อย
ไปถ่ายคู่กันไป
เพื่อนๆเคยอาจจะเคยเห็นนะในคลิปนะครับที่เขาชอบไปทำอาหารในครัวอะไรเงี้ยครับลูกมือนะ
นะถ่ายคู่กันให้
น้องบีนะฮะนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยนี่นะครับน้องบีนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเรือนะครับ วันนี้นะฮะ วัดดวงนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับเราคอยติดตามชมนะครับ วันนี้โจ
ว้าว
เก็บ
โอ้ยมันไปแล้ว
โอ้
อ้าวเก่งมาก
โอ้เป็นอยู่โอ้
หอยเอ่อปูฤาษีปูฤาษี
โอ้มีลูกด้วยเป็นไงอ่ะ
ปูฤาษี
มีตัวอ่อนด้วยโอ้ยมันไม่ดีอะไรมันนี่ปูของด้วยกันขึ้นมาโอ้โหนี่นี่
ปูฤาษี
เคยเห็นไหม
โอ้ยมีลูกด้วย
เฮ้ยไม่ไม่ใช่มันนี่ปูตัวเล็กขึ้นมาเฉยเลยอะดู
มันเอามากินนะ
ไปไปคนเรือ
อ่ะไปไปไป
อ่ะปล่อยไปเลย เอาสองอ้าวส่งน้องเอ๋ยที่เรือครับ
สวัสดีครับนี่ครับโอ้
ไม่เห็นอัดเลย
ริตเทนบอยทัวร์นะครับพาผมไปครับพา SunitJo ไปนะครับไปที่เรือเกาะทะลุทัวร์นะฮะจันที่มารีสอร์ทนะครับโดยคายักนะนี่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 เราไปตกหมึกกันนะวันนี้ฮะ โอ้นะครับ
พี่ก็นั่งเอียงๆอะ
ยอดเออทำดี
ผมก็ต้องถ่วงข้างให้
อันนี้คือเรือของ คือเราจะไปขึ้นเรือลำนู้นเรือใหญ่นะฮะนะครับ วันนี้ขึ้นเรียบนะฮะขึ้นเรียบนะครับเพราะว่า เออ เป็นช่วงเดือนที่ว่าคลื่นมรสุมไม่มีนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ
อ๋อ
เบาเบาคัดหน่อยคัดหน่อยคัดท้ายนี่
ป้าหนูขอกระโดดน้ำด้วยป่ะ
เอาไหน
จับท้ายจับท้าย
ตรงเนี้ย
เอ้ยหอบแล้ว
ป้าเอาคนที่ได้ตกปลาหรือได้ทำอะไรดี
โอ้โห
อ๋อเรือบ้าบ้าด้าดำมัน
เฮ้ย พุทธทำไมทำไมไม่ไม่ไม่นี่มั้งอะแล้วแล้วตอกมันไม่ได้เหรอ
อะไรอะ
ไม่โผล่
จะไว้หลังเหรอ
ไม่ตอกตอกมั้ง
เดี๋ยวต้องมาทิ้งอีก หายเลยเหรอ
ท้ายท้าย
ไปขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
โล
มาครับ
ไอ้ไร
ไหนเต้นรัดนะ
พร้อมดิ เอ้า
โอเคโอเค
ไปหนักกันที่หน่อย
ไปไปไปเอาขึ้นขึ้น
โอ้โหลื่นไว้ให้
เอาไปไปเลยพี่
เรียบร้อยครับอ่าโอเค
โอเคครับ
มา
ไปมาโชว์นี่เอามาโชว์นี่เอามาโชว์นี่
ห้าร้อยเอาก่อนเลย
ถ่ายคลิปหน่อยถ่ายคลิปหน่อย
ใคร
ว้าว
เร็วเร็วเร็ว
ป้าห้าร้อยให้เขาก่อนเลย
โอ้ตัวแรกได้แล้วครับไหน
ห้าร้อยห้า
มาแล้วครับ
เรือกับตันเรือ
ร้อยครับ
เปิดไฟโชว์เลยมานี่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 
เปิดไฟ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 อ๋อมือหอมด้วยมือหอม
มือขอบ
มือหอมนี่มาแล้วโอ
มาแล้วตัวแรกห้าร้อยครับรับไป้ครับเงินรางวัลจากพี่โจครับจ่ายด้วยนะเป็นพยานโจ
โอ้ห้าร้อยห้าร้อยควัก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 
เอ้ยมาดูนี่เคยเห็นยังนี่โอ้โห
อ่านี่ อันนี้เขาเรียกว่าหมึกหมึกหมึกเอ้ย
เอาไปใส่ยี่สิบครับ
โอ้โห
เขาเรียกว่าหมึกหอม หมึกหอมนะหมึกหอมนะฮะโอ
มือหอมมือหอ้ม
ขอทาน กันเอง
อาปากอาปากอาปากเดี๋ยวกินเลยกินสด
เอาปาก โอ้โหนี่ไงเป็นไง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องเอ๋ยไม่เคยเห็นปลาหมึกสดๆ
น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยอ้าปากกินสดเลย อ่าโอเคเลยเริ่มมาแล้วครับ
มือจับแล้วรู้สึกไงอะลองจับสดๆดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใสๆเลยเนี่ย
เอามือจับดิเอามือจับดิ
ใสๆเลย มันกัดนะระวังมันกัดนะ
อ่ะลองดูลองดูจับอ่ะจับจับจับอ่ะจับก่อนจับ
มันไม่กัดดู
เลย
ฮะทำดิบๆเลยนะเดี๋ยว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 ได้สักตัวกัน
อ่ะเดี๋ยวจะให้น้องเอ๋ยถ่ายรูปก่อน
สีดำๆเนี่ยนะ
แต่แต่แต่ว่าดีนะคือแร่สดๆอ่ะคนก็ชอบดูนะ
ป้าป้า
ไม่ไม่เดี๋ยวน้องเอ๋ยจะ
เต้ยเต้ยแร่เต้ยแร่ไหม
เอาเลยเหรอ
อ่าแร่สดเต้ยจัดให้เพื่อน นี่ครับ
อ่ะมา
สดสด
กินสดๆ
อ่ะอาปากอาปาก
ป้า
อ่ะทำท่าอาปากดิ
อ่ะ
ทำท่าอาปากสิ
ขอให้จับตัวมั่ง
เออเออเอออันนี้กินสดแล้วกินสดกินสดกินสดโอ้โหนะครับ
ขอให้จับตัวปลาหมึกลองจับดู
อันนี้อันนี้อาอาปาก
เอา ไอ้นี่
เฮ้ยแค่วะ
เค็มจริงๆเอ้ยลองเอามือจับตัวที่รู้สึกยังไงอ่ะให้ลองจับก่อน
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว มาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาจะได้นั่นหาต่อนะครับนี่ครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่ครับ
อ่าลองดูลองดูให้ดูนะครับก็คือว่าอันนี้ให้ดูก่อนเพราะ
อ่า
มันมันจะดูดมันจะดูด
เอ๋ยไม่เคยเจอปลาหมึกที่ขึ้นมาจากทะเลเลย ผสมน้ำจิ้มนี่พี่โจรู้ว่าเต้ยจะทำ
อ่าเป็นวาซาบิวาซาบิ
เอา
วาซาบิอ่า
เอาตาออกก่อนพี่
อ่าแล้วก็โชยุ จิ้ม
เอาขี้มันออกเอ้า
เอาตาออกก่อน
คือป่าไปที่ กระดอง
อ่าตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อย
แล้วขี้มันดำพอทำเสร็จแล้วทาด้วยนะ
เลย
กินสดๆโชว์เพื่อนครับนะ
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนเราทำตรงนี้ก่อนเนี่ย
อ่า
น้องบีเอาเอาเอาเออถ้วย
เอยจะลองไหม
ดำ
ไม่กล้าหรอก ไม่เดี๋ยวพี่กินให้ดูก่อนไงลองดูเอาสักหน่อยหนึ่งเพื่อเป็น มานานๆทีกินทีเอาสักหน่อยหนึ่งให้รู้รสชาติพอไม่ได้กินเพื่อให้อิ่ม
ไว้ฮันเดดบาท
อ่าโอเค
ถ้าซุกจะจะลองแต่ดิบเลยอ่ะ
นะ
เฮ้ยกินได้
กินได้กินได้
ชิ้นแรกก็เดี๋ยวผมจะเป็นคนเปิดประเดิมการกินปลาหมึกสดๆเลยดีกว่านะ
น้ำกันไม่มีค่ะ
น้ำจิ้มพี่โจมาไว้ไหนครับเนี่ย
อยู่ในนี้พี่
ผสมหมดแล้วใช่ป่ะ
ยังไม่ได้ผสมทีเดี๋ยวจะเริ่มทำกัน เราลอกหนังออกแล้วกันเนาะ
พี่ทำน้ำจิ้มเนี่ย จิ้มอ่ะจิ้มออกมาป่ะ จิ้มซีฟู้ดอ่ะ ตำเนี่ย
เนี่ย
เอาไปยังน้ำจิ้มมาผสมแล้ว
ผสมเลย
อ๋อ
แล้วเนี่ยเขาตกจริงนะ
พี่ก้องก็ผสมเลย
นะ
พี่ก้องก็ผสม เนี่ยจิ้มแล้วก็
อืมล้างโดนมือโดนน้ำแล้วมันเลยไม่ค่อยติดไม่ค่อยจับไม่ค่อยได้
เอาเนื้อมันออกก่อน
ใช่ใช่หนังมันออกหน่อย ที่จริงไม่ต้องเอาออกก็ได้นะเพราะว่ามันจะสดมาก ไม่จำเป็นต้องเอาออกเลย
จริงๆล้างมือคนทำแค่นั้นก็จบแล้ว
ป้าจะล่าวาซาบิใส่หน้า
ไม่ล้างมือคนทำแล้วมันจำไม่ได้พี่ที่จริงต้องไม่ล้างนะ
เอาเหรอ
ต้องไม่โดนน้ำเลยถ้าโดนน้ำเนี่ยจะลื่นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอย่างนี้แหละ
เอาพี่โจทำน้ำจิ้มรอเลย
น้ำจิ้มรอใช่ไหม
ไอ้เต้ย ทำปลาหมึกไปได้กินดีแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ตอนน้ำเปล่าอันนึงใส่ไว้ก่อน
เดี๋ยวนี่พี่ผมต้องล้างอีกอะ โอ้เสือกไปใหญ่คราวนี้
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยว แต่ยังทิ้งทิ้งน้ำมันนี่ไม่ดีนะมันเพื่อนมันเห็นใช่ไหม
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ เอาไม่เกี่ยวนะครับ
แต่อย่าทิ้งหัวมันนะ
ไม่ทิ้งไง
เฮ้ยบอยทิ้งหลังเรือเดี๋ยวทิ้งหลังเรือ
เอา ว่า
ขอน้ำพี่พี่ใส่ไว้นั่นแหละใส่ไว้นู่นแหละ
ไหนนี่เหรอ
เอาใส่นี้ไว้ก่อน มันสะอาดแล้วไง
โอ้ยหัวมันหัวมันทำไมเป็นงี้อ่ะ
ต้องให้กัปตันตก
นี่ครับกัปตันประจำเรือจันทิมาครับ
อ้าวโอ้โหอุตส่าห์ถ้วยน้ำจิ้มเพื่อมาล้างอีก เอาไอบีเอาเอาเอาอัน
เอาถ้วยมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเขียงใหญ่ไม่ได้เอามาเหรอเอาเขียงนี่มาเหรอ
ใช่ป้าบอกให้เอาเขียงนี้ดีกว่า
เอาเอาเขียงแบนๆไง
นั่นเลยเอา
จะให้สองร้อยวันนี้ให้สองร้อย
จ่ายด้วยนะเป็นพยานนะนะ
อ่า ไม่เพราะว่ามันนอกเวลาต้องให้เขา
อ๋อ โอ้ ไปดูตอนทำเสร็จดีกว่าวันนี้นะ
ไป เที่ยวนะ ไปเที่ยวต่อเลยเรา
เตรียมแล้วพี่ จะได้มือ
บีส่งถ้วยเล็กมาอันนึงถ้วยเล็กที่เป็นถ้วยมีไหมไม่ใช่จานถ้วย
มือผมเปียก
ไม่มีแล้ว
เอาละ
น้องเต้ยลอกปลาหมึกเกือบเสร็จแล้วครับเมือกที่มันติดกับกระดองนี่คือใกล้หมดแล้ว
คือตัวตัวตัวเขาเรียกหนังของมันเนี่ยมันจะทำให้คาวครับ
จริงเหรอ
จริงครับหากหนังกับหัวเนี่ยทำให้คาว
ตัวแรกมาแล้วตัวที่สองอยู่ไหนแล้ววะโอ้น้องเต้ยลอกเป็นชิ้นๆครับ น่ากินมาก
น่ากินมากตรงไหนพี่
ฝรั่ง ฝรั่งบอกงงเลย
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยดี อร่อยดีออสเตรเลียนะครับ
นี่ครับโอ้อร่อย แจกกินคนละหนึ่งตอนครับ
อร่อยดี English.
อ๋อ
You, John?
อ่ะ
Yeah, possible possible กิน
เขาถามว่าอะไรนะพี่โจ
ฮะ
สดสดเลย
ที่กินได้
อ่า
อ่าเอาแล้วจานใส่มีไหมอ่ะ
เอาพี่อาจารย์มา
เอาจานใส่หมูเนี่ย
จานมา ทำชิ้นเล็กๆอ่า
สามถ้วยแล้วนี่ สองสามถ้วยแล้ว
เอาเลย แจกคนละหนึ่งตอน
หนึ่งตอนหนึ่งตอน มือไม้มีแต่อะไร
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมีไหมวะ
ฮะ
จิ้มซีฟู้ด
นี่ไงพี่ก๊อฟ
มี มีแต่ว่ายังไม่กินจะกินนี้ก่อน
เราจะกินซีฟู้ด
กินสดๆ
ไม่ได้ โอ้ เขาทำอะไรก็ทำตามเขา
โอเค
อ่ามาเอ้ย คนหนึ่งตอนมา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 ทุกคนชิม
ไม่ใช่ ไอ้พี่เอาเอาเอาช้อนให้หน่อยช้อนช้อนช้อน
เอ้ยมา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 
นี่ของแท้ป่ะซีฟู้ดแท้
ยังก่อนเฮ้ยหัวนี่ก็กินได้หัวหนวดนี่กินได้
กินเดี๋ยวเดี๋ยวทำทีละส่วนพี่ใจเย็นๆ
อ่า
เอาเอา
แต่ส่วนที่อร่อยที่สุดคือส่วนที่ผมกำลังทำครับ
อ่า
คืออะไร
ปีกหมึกครับ
ปีก
มีมีเดี๋ยวเอานี่ก่อนที่ที่เราจะกินดิบ
ปีกหมึกจะอร่อยที่สุด
โอ้เยอะจังวะ
คนนี้อ่ะ นาที
โอ้โหน่ากินไหมเอ้ยเอ้ยมา
ไม่
หนึ่งชิ้นเร็วๆพี่บังคับที่คุณขอกินอย่างนี้เร็ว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 มามา
เฮ้ยยังยัง
โอ้
โอ้ยน้ำลายไหลเว้ยน้ำลายแตกฟอง
เผ็ดเลย
แจกฝรั่งฝรั่งคนละตอนสองตอน
สองตอน
เอ้ยมาชิ้นหนึ่งต้องมาลอง
เบิ่งเป็นบุญตาแต่บ่ซิม
ไม่ไม่ไม่ต้องลอง
บ่ลอง
อู้
จะลองตอนสุก
แกไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นในห้างก็เหมือนกันเลยอย่างนี้แหละ
เอ้ยบ่กินอาหารญี่ปุ่น
ไม่สดขนาดนี้ด้วย
เอ้ยบ่กินอาหารญี่ปุ่น
เสียดายไม่กินอาหารญี่ปุ่นนี่ราเมงนะน่าเสียดายนะ
เออ
อีหยังก็อีหยังก็
ว่าเอ้ยบ่กินอาหารญี่ปุ่นเอ้ยบ่
นี่อาหารไทย
แต่อาหารไทยถ้ามันสดๆแบบนี้ก็บ่กล้ากิน
นี่
โอ้ยแซ่บหลาย
จะกินตอนสุก
เหมือนเนื้อวัวนั่นแหละ
เนาะ
เออ
แรงจัด
ฮะ
บ่แม่นมันแซ่บหลายเรากินย่านจะติดใจกลับฮอดบ้านเราจะบ่มีอาหารสดคือแบบนี้ให้กินน่ะก็เลยบ่กินซะ
โอ้ย อ้าวพี่โจเปิดเจ้าของเรือ ให้พี่โจเปิดก่อนนะครับเจ้าของเรือเอ้ย
กินเลย เฮ้ย มันมีมันมีไอ้นี่อะตะเกียบตรงนี้อะ
เพราะว่าให้ฝรั่งเลยเพื่อน
ให้ฝรั่งได้ฝรั่งได้
เฮ้ยเอาไปให้
ให้ฝรั่งเยอะเขาเรียกเขามาดู
เดี๋ยวน้องเต้ยแจกอุปกรณ์ครับชิมแล้วก่อนเพื่อเป็นพิธีก่อนนะเอาเลิก
โอ้ย
เอาชัย
one man show
เฮียเป็นประจำเลย
อ๋อ
เราเรียกเข้ามาดิ
ฮัลโหล you want to try?
เร็ว
Okay. Sashimi, come on.
ซาซิมิอ่ะ
เดี๋ยวให้ฝรั่งผู้หญิงกินก่อนนะครับ
เราหลังให้ฝรั่ง
เอาไปให้เขาที่พี่พี่เดินให้เขา
เฮ้ย เดินไปนู่นเดี๋ยวเขามากินนี่
เอา
In Australia.
ออสเตรเลีย squid อ๋อ
Big squid.
big squid
สควิดเอา
yeah yeah yeah
เปิดให้ดูครับไอ้แล้วเรานี่ตัวจุ่มจิ้มเลย
Lady first, come on, lady first to try the squid นี่ครับเดี๋ยวให้เขาชิม
เดี๋ยวให้ฝรั่งชิมก่อนเดี๋ยวพี่โจกินนะ
ต้องจิ้มกับนี่นะ ฉุนฉุน
ฝรั่งนี่ก็ไม่ยอมกินนะน้องเอ๋ยเรา
ไม่รู้เขาจะ
กินป่ะ
น่าจะกล้ากินนะ
กินได้ป่ะ
น่าจะกล้ากินเนี่ย
คนต่อไปก็เตรียมกินเลย เพราะเขามาได้ Lady first นี่ให้เราชิมเลยนะ
เฮ้ยส่องไฟหน่อยส่องมาส่องใกล้ๆหน่อย
ฮะ
มองไม่เห็นมาส่องใกล้ส่องไฟใกล้นี่หน่อย
โอเคครับอีกคำหนึ่งนะครับ
What are you try?
Yeah.
น่ากินเรียบร้อยอย่างลูกสาวเรากิน
ฮะ อร่อยอร่อยโอ้พูดไทยได้ด้วยอร่อย
ไอ้ไอ้เร็วๆเขากิน
Delicious.
แล้วเร็ว
It's delicious. One one more, one more.
เอ้ย
อ่า one more.
เอ้ย ไอ้เอ๋ยไม่กินมาดูดิ
ฮะ อะไร
ฝรั่งเขาจะกินเลยแกไม่กิน
It's like so slimy and I
นะเราต้องให้เกียรตินักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอันดับแรกนะแต่น้องเอ๋ยเราไม่ยอมกินเอาดิโอ้เขาจะกินเลย
เอาเอาลองดู
บ่บ่ บ่แม่นกินแล้วย่านสิติดใจเวลากลับไปฮอนลาวแล้วมันบ่มีอาหารสดเลย
นี่ เสีย เสียมารยาทเอาอุตส่าห์ส่งตะเกียบให้นะเนี่ย
โอเค you โอเค ค่อยค่อย yeah ค่อย try เอาตะเกียบมาอีกเดี๋ยวเอา ให้
What's the other little stuff on the side?
มาจากออสเตรเลีย
Oh, wasabi.
วาซาบิเอาเขาไม่กินวาซาบิพี่โจก็ไปใส่ผสมวาซาบิ
วาซาบิ อ่า วาซาบิ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยนะ
อ่ะอันนี้อ่ะลองเอาตะเกียบมา
แต่เขากิน ว่า อร่อยอร่อยปิดไฟแล้วนะเพราะว่าไม่มีคนไทยไอ้นี่ให้อ่า
นี่ตะเกียบเอ้ยเอาอันใหม่ก็ได้นุ่ม
ไปเอาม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 าเอาพี่โจเอา โอ้ย เอาพี่โจเลย เอ้ยไม่ยอมกินเลยฮะ
อืม
สองคำนะ
โอ้ยอร่อยว่ะ
เดี๋ยวเราชิมนะ
เฮ้ยเหมือนของญี่ปุ่นเลย โอ้ยขึ้นสมองดี
สองคำนะ
อืมใช้ได้เลย โอ้จี๊ดเลยฮะสดมากอร่อย
อุ้ยมันมันเอาน้ำออกด้วย
ปลาปักเป้าทะเล
มัน
ปล่อย
ปลา
ปักเป้า
ปล่อยปล่อย
หนูได้ปลาปลาเป้าเหรอ
ทะเลชนิดนี้กินได้นะครับ
เอากินได้เหรอ
กินได้ครับ แต่ว่าต้องเป็นคนที่ทำเป็นนะ คือพิษของเขาอ่ะจะรวมอยู่ที่กระเพาะอาหารตับแล้วก็เครื่องในของเขา
เออ
เอาว่างั้นนะเอาเครื่องในเอาหัวออกกินได้
พิษจะ ไม่ได้ครับยังไม่ได้เราพยายามอย่าให้เจอเลือดเขา เพราะว่าเลือดเขาจะจะมีพิษอยู่ แล้วเวลาทำเขาจะระวังตรงช่วงกระเพาะอาหารมาก เขาจะเอาแต่เนื้ออย่างเดียวครับ
อ๋อ
ก็ถ้าคนทำไม่เป็นแนะนำอย่าเอาไปทำเด็ดขาด
โอเค
เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อย
ปล่อยมันไปเลยไป
ปล่อยครับ
ปล่อย
อันนี้เป็นความรู้นะ
น้องบีได้ครับอันนี้เลย